โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกเดินทางนะครับ ช่วงที่ติดธุระนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะนำตัวเลขสรุปเลยนะครับ ผมจะสรุปให้เร็วนะครับ เร็วกว่าปกตินะครับ ปกติแล้วพอใกล้ๆวันผมจะสรุปนะครับสำหรับเลขซองหรือ เลขประมูลนะครับ รอผมก็ไม่รู้นะครับว่าตัวเลขชุดนั้นนะครับ ใครเป็นคนปล่อยออกมาคนแรกนะครับ ก็มีการส่งต่อส่งต่อมานะครับ แต่ว่าตัวเลขมันจะไปในทิศทางใดนะครับ ส่วนตัวผมผมก็ให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า ผม ให้ตรงกับของคนอื่นนะครับ เพราะว่าตัวเลขผมได้มีการคัดไว้เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับก็จะนำตัวเลขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเด่นตัวรองนะครับ ตัวเด่นหรือตัวรองนะครับ มาให้ท่านผู้ชม รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับ ผมย้ำนะครับ ย้ำเสมอนะครับว่าเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ และก็ทางผมเอง ขอย้ำนะครับ ไม่สนับสนุนนะครับ การพนันทุกชนิดนะครับ เราเป็นแนวทางนะครับในการ ซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ย้ำนะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นแนวทางนะครับ บางท่านเข้ามาก็บอกว่า ให้เลขหลายตัวนะครับ ให้เลขหลายตัวหรือว่า ให้ก็ไม่ถูกอะไรอย่างนั้นนะครับ มัน มันแล้วแต่ความคิดนะครับ ก็บอกแล้วว่ามันเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่มีใครที่จะทราบหรอกนะครับ ว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ แม้แต่ผม แม้แต่ท่านผู้ชมเอง แม้แต่คนที่จะออกรางวัลเอง ก็ไม่ได้ทราบนะครับ เพราะว่ามันเป็น ลูกกลมๆนะครับ มันก็หมุนๆไปอย่างนั้นนะครับ ไม่มีใครทราบหรอกนะครับว่า มันจะออกนะครับ แต่ทุกคนนะครับอยู่ด้วยความหวังความฝันนะครับ ผมซื้อผมก็มีความหวังนะครับ ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง แม้แต่ท่านผู้ชมเองนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นี้ก็ซื้อเพื่อจะมีความหวังนะครับ ทุกคนอยู่ได้เพราะความหวังและความฝันนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ เราก็มีความฝันนะครับ มีความฝันมีความหวังนะครับอ้าว งวดนี้ก็หวังจะได้นะครับ ได้น้อยได้มากนะครับ ก็หวังว่าอย่าให้ขาดทุนก็แล้วกัน ก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ งวดที่จะมาถึงนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขเด่นนะครับ ผมให้เด่นเลยนะครับ มาหลักแปดนะครับ งวดนี้หลักแปดยังคงมาแรงต่อเนื่องนะครับ แปดยังคงมานะครับ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยที่จะออกนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ตัวแรกนะครับ เด่นนะครับ ผมย้ำนะครับว่าถ้าจับหลักถูกไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดนะครับ มันเป็นตามสูตรมาเลยนะครับ งวดนี้ หลักแปดนะครับ มาแรงนะครับ ตามมาด้วยหลักห้าและสี่นะครับ แปดสี่ห้า สี่ห้าแปด สามตัวนี้นะครับ สี่ห้าแปด นะครับจำไว้นะครับจำไว้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขอีกครั้งนะครับ สามตัวนี้คือหลักเด่นนะครับเด่นนะครับ ย้ำนะครับว่าเด่น สำหรับหลักรองนะครับเป็นเลขรองนะครับที่คัดออกมาบางคนอาจจะ ไม่ชอบนะครับไม่ชอบตัวเด่นที่ผมให้ไปนะครับตัวรองนะครับงวดนี้นะครับ ตัวรองนะครับ หลักเก้านะครับ ตัวรองหลักเก้าบางคนบอกว่าทำไมเอาเลขดังมาพูดนะครับ <laughs> ตัวเด่นหลัก แปดตัวรองหลักเก้านะครับ เด่นหลักแปดนะครับรองหลักเก้านะครับเด่นมีอยู่สามตัวนะครับอย่าจำสับกันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขนะครับตัวเด่นมีนะครับมี แปด ห้า สี่ สี่ ห้า แปด สามตัวนี้เท่านั้นนะครับตัวเด่นนะครับหรือมันจะมาถ้ามันมาตามสูตรมาตามคาดนะครับมันจะมาสามตัวซ้อนเลยนะครับมาสามตัวเลยนะครับแต่ว่ามันจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบหรือจะอยู่ล่างอยู่บนถ้าถามผมนะครับผม ผมก็ตอบไม่ได้แล้วนะครับว่า สรุปแล้วมันมันจะอยู่ล่างหรืออยู่บนนะครับบางคนบอกว่าให้เลขวิ่งให้เลขวิ่งนะครับผมก็ <laughs> ไม่รู้จะให้ยังไงนะครับก็ไปจับเอาเองแล้วกันนะครับไปจับเอาเองก็หวังว่ามันจะมาเหมือนทุกงวดนะครับเพราะมันเข้ามาทุกงวดเลยนะครับเลขนะครับเวลามันมามันจะมาเป็นชุดแต่แค่ว่าให้จับหลักให้ได้แล้วกันนะครับสามหลักนี้เท่านั้นนะครับผมให้แค่สามหลักนะครับ สี่แปดห้าแต่ว่าตัวเด่นมันหลักแปดนะครับถ้าชอบแปด แปดอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับหลักรองนะครับหลักรองอยู่ที่นะครับ หลักเก้านะครับมีเก้ามีเจ็ดมีสองนะครับมีเก้ามีเจ็ดมีสองลองนะครับลองไว้นะครับเก้าเจ็ดสองนะครับหลักรองนะครับเก้าเจ็ดสอง สำหรับงวดนี้นะครับ อันนี้เป็นเลขมงคลนะครับเลขมงคลผมจะไม่พูดถึงนะครับเลขมงคลเลขพศหรือว่าเลขแปดเก้าเก้าแปดนะครับสำหรับเลขที่หลายคนตามกระแสนะครับผมจะไม่ไม่คุยนะครับผมจะไม่คุยนะครับ สำหรับตัวเลขนี้ก็คือ คัดมาเรียบร้อยแล้วก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับหรือมันจะกระโดดข้ามแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งหรือเปล่าก็ก็ลองลองนำไปพิเคราะห์พิจารณานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับเรามาดูตัวเลขกันว่า มันมีหลักไหนนะครับหลักแปดนะครับหลักแปดนะครับมี แปดเก้า แปดเจ็ด แปดห้า แปดสองนะครับแปดเก้า แปดเจ็ด แปดห้า แปดสอง หลักสี่นะครับสี่เจ็ด สี่เก้า สี่สาม สี่สองนะครับ อันนี้ก็คือหลักเด่นนะครับสามตัว ถ้าห้านะครับก็จะเป็นห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง อันนี้คือเด่นนะครับนี่เด่นนะครับสามตัวคัดออกมาแล้วนะครับคัดออกมาเรียบร้อย สำหรับตัวรองนะครับตัวรองนะครับเก้านะครับ ก็จะมีเก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับ เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง ถ้าเป็น เจ็ดตัวรองนะครับก็จะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหก นะครับเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดหก ถ้าเป็นหลักสอง สองมาก็จะเป็นสองแปด สองสี่ สองหนึ่ง สองสาม อันนี้สำหรับหลักรองนะครับหรือมันจะมาเก้าเจ็ดสอง สามตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวเลขกันชัดๆแล้วนะครับแล้วก็แคปเอานะครับแคปเอาเพื่อเป็นแนวทางแล้วการตัดสินใจนะครับหวังว่าเลขมงคลเลขนำโชคงวดนี้นะครับขอให้ทุกท่าน รวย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 ไปพร้อมกันนะครับสำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ สำหรับมีภาพบรรยากาศอย่างไรเดี๋ยว ทางผมเองนะครับก็จะเป็นเก็บเป็นภาพบรรยากาศนะครับไม่ว่าใช่เฉพาะเฉพาะเรื่องตัวเลขนะครับสำหรับเรื่อง ชีวิตการอยู่ กินการเดินทางท่องเที่ยวนะครับเราก็จะเก็บมาฝากกันสลับหมุนเวียนกันไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเครียดมากเกินไปนะครับเพื่อผ่อนคลายหรือสำหรับท่านใดที่ชอบตัวเลขเราก็จะหาตัวเลขมาให้นะครับสำหรับการเดินทางของเราช่วงนี้ก็ สูตรตัวนี้ไม่ใช่สูตรร่างทรงแต่อย่างใดนะครับมีสูตรที่ผมคัดออกมาเองทำออกมาเองนะครับแล้วก็ไปหามานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างแล้วก็แคปเอานะครับก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดี มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขนะครับตัวเลข เด่นนะครับผมให้เด่นแปดนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หรือจะเป็นสี่แปดห้าหรือจะเป็นสี่ห้าห้าสี่นะครับถ้าใครชอบสามตัวนี้ก็คือไปสับเอานะครับไปสลับสับเปลี่ยนนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวเด่นเลยนะครับเป็นแนวทางนะครับผมย้ำนะเป็นแนวทางนะครับแคปไว้นะครับแคปไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจในการเสี่ยงนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ เด่นแปดนะครับเด่นแปดเด่นแปดหลักแปดน่าจะยังอยู่อยู่นะครับเด่นแปดรองตามมาด้วยหลักสี่หลักห้านะครับ เด่นแปด พอคัดออกมานะครับคัดออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ถ้าเป็นแปดนะก็จะเป็นแปดเก้า แปดเจ็ด แปดห้า แปดสอง ถ้าหลักสี่มาก็จะเป็นสี่ เจ็ด สี่เก้า สี่สาม สี่สอง ห้าสาม ห้ามาก็มาห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง บางคนบอกว่าตัวเลขเยอะนะครับไม่เยอะนะครับสำหรับนักลุ้นนักเสี่ยงนะครับผมบอกเลยไม่เยอะนะครับ ถ้าจะให้ตัวเดียวอันนี้ก็คือว่าถ้าใครนะครับถ้าใครชอบนะครับชอบหลักแปดก็เล่นหลักแปดไปชอบหลักสี่ก็เล่นหลักสี่ไปนะครับไล่สี่ไปเลยตั้งสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือจะเป็นหลักแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองหรือไล่ไปเรื่อยๆนะครับให้เล่นเป็นหลักเอานะครับจับเป็นหลักเอานะครับอันนี้ก็คือเราเป็นแนวทางนะครับเรามีการคัดออกมาชอบหลักห้าก็เล่นหลักห้าไปชอบหลักแปดก็แปดไป ตัวนี้นะครับอันนี้คือเด่นนะครับเด่น เลขเด่นนะครับตัวนี้เด่นนะครับงวดนี้นะครับหลักรองนะครับก็คือกันนะครับเป็นตัวกันพูดง่ายๆเป็นตัวกันนะครับเป็นตัวกันถัดมาจะเป็นตัวนี้นะครับด้านล่างนะครับถัดลงมาอีก จะเป็นตัวกันอย่าจำสับสนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับดูตัวหนังสือด้วยนะครับรอง ถ้าใครชอบเก้าเจ็ดก็เล่นเก้าเจ็ดไปนะครับชอบเจ็ดสอง เก้าเจ็ด เก้าสองหรือมันจะมาสามตัวตัวรองไว้นะครับก็คือผมกันเอาไว้นะครับเป็นเลขกันนะครับ ถ้าเป็นเก้ามาก็จะเป็นเก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหก สองแปด สองสี่ สองหนึ่ง สองสาม ตามนี้เลยนะครับหลักรองนะครับหลักรองถ้าชอบก็ลองนำไปเล่นนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับเดี๋ยวบางคนบอกว่าทำไมไม่บอกร้อยตัวเลยนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับผมเคยซื้อเยอะกว่านี้อยู่ผมซื้อชุดหนึ่งสามสิบตัวเลยนะครับผมซื้อ สามสิบสี่สิบ ตัวผมก็ซื้อนะครับ ชุดนี้แค่ ไม่เยอะนะครับชุดนี้ไม่เยอะชอบชุดล่างนี้นะครับชุดตัวรองก็ซื้อตัวรองไป ถ้าชอบชุดเด่นนะครับชอบชุดเด่นก็ตัวบนไปเลยนะครับ ตามนี้นะครับผมจะเอาตัวนี้เป็นหลักไว้นะครับสำหรับเลขร่างทรงอย่างไรก็ค่อยว่ากันไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับรวยๆนะครับเราจะรวยไปด้วยกันงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอันนี้เป็นดาวเด่นนะครับดาวเด่น มีการคัดไว้เรียบร้อยขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้สวัสดีครับ